มีความคิดเห็นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการกู้หนี้นอกระบบครับ
คิดว่าเห็นด้วยนะคะเพราะเวลาเราต้องการใช้เงินจริงๆรวดเร็วอะค่ะ คือมันก็กว่าเราจะไปยืมธนาคารเราต้องทำเรื่องอะไรหลายอย่างใช้เวลานานเนาะ คิดว่าจำเป็น
แล้วคุณไม่เห็นข้อเสียของมันเหรอครับ
เราก็ต้องเลือกดูอะค่ะว่าที่ที่เราจะไปกู้นอกระบบเนี้ยมันเป็นยังไงเราก็ต้องดูด้วย แต่ว่าก็ไม่เคย
ไม่เคยกู้
ครับสำหรับผมก็ คิดว่า ก็มีเห็นด้วยบ้างนะครับเวลาเราแบบยืมเงินเพื่อนอย่างนี้นิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเป็นหนี้นอกระบบเนาะ ก็เห็นด้วยนิดนึงในส่วนนี้เพราะว่ามันง่ายดีเวลาเรายืมกระเป๋าตังค์มาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่ๆผมว่าผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าดอกเบี้ยมันแพงครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ไม่เรื่องจริงก็มีดอกเบี้ย
ไม่
ถ้าให้เลือกล่ะครับ
บางครั้งก็ไม่ยืม
ควรอาจจะต้องกู้หรือเปล่าถ้าคุณเลือกได้
ถ้าเกิดว่าจนตรอกจริงๆไม่มีทางที่จะไปก็ต้องยืมอะครับ
ไม่ได้ห่วงเรื่องสิ่งที่จะตามมา
อันนี้เราก็ต้อง คิดล่วงหน้าไว้ดีกว่า ครับ
สำหรับผมเนาะ ถามว่าเห็นด้วยไหมก็ไม่เชิงเพราะว่าในกรณีนี้มันดูได้สองแง่สองง่ามระหว่างบางทีคือต้องนึกถึงความจำเป็นความไม่จำเป็นบ้าง
เสียง
ในบางสิ่งเราก็ต้องใช้ เราอาจจะเป็นสำคัญสำหรับเราแต่บางทีต้องกังวลว่า มันอาจ จะส่งผลเสียต่อเราทีหลังก็ได้
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ คิดว่าการกู้หนี้นอกระบบเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ เพราะว่าเหตุผลหลาย ๆ อย่างทั้งดอกเบี้ย แล้วก็เจ้าหนี้ที่โหดต้องมีเจ้าหนี้มาทวงหนี้ทุกวัน เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินในบ้านค่ะ
แต่ว่าเห็นต่างกับเขาเพราะว่าแบบบางครั้งเราก็ต้องแบบจำเป็นต้องใช้ตังค์นะครับแล้วทีนี้คือบางมันถ้ามันจำเป็นจริงๆมันหาทางออกไม่ได้เราก็คงต้องกู้นะครับ ส่วนเรื่องผลเสียที่ตามมา ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้กันว่าอันตรายบ้างดอกเบี้ยสูงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราจำเป็นก็ต้องยอมรับครับก็ต้องยอมเสีย
สำหรับดิฉันนะคะก็ คิดว่านั้นก็ ดีเวลาที่เรา ช็อตหรือหาเงินไม่ทันแบบเนี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขามาเก็บหนี้แล้วเราไม่มีตังค์ให้มันก็ แย่อยู่เพราะว่า บางครั้ง เขาอาจจะมาเอาข้าวของของเราไปก็ได้ถ้าเกิดว่า เขาไม่ได้ เงินกลับไป
ผมคิดว่าเห็นด้วยครับ เพราะว่าบางเทื่อผมจำเป็นนะครับบ้านฐานะทางบ้านยากจน หาเงินเช้ากินค่ำจั่งซี้ ก็ต้องเห็นนำครับเห็นด้วยครับเห็นด้วยครับข้อเสียบ่ครับ ผมก็บ่เห็นหยังเดะล่ะครับ เห็นแต่เขามาทวงหนี้ขี่มอไซค์มาทวง ดอกเบี้ยเขาคิดนำผมร้อยละ15ครับ
เราก็ยอมเสีย
ยอมเสียครับ เพื่อของครอบครัวครับของลูกของเมียผมครับ
ครับสำหรับผมนะครับสำหรับผมผมคิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือเวลาเขาทวงดอกเบี้ย เวลาเขาทวงดอกเบี้ยเขาก็เก็บในอัตราที่สูงนะครับ แล้วก็บางครั้งเขาอาจจะทำร้ายเราได้ ถ้าเราไม่มีเงินที่จะไปจ่ายเขานะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีความจำเป็นคุณจะหาทางออกด้วยวิธีไหนล่ะครับ
ก็ต้อง ปรึกษากับทางบ้านหลาย ๆ คนนะครับ ว่าจะมีทางออกยังไง ครับ
แล้วหนี้นอกระบบจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายของคุณหรือเปล่าในการกู้เงิน
ผมคิดว่าไม่นะ เพราะว่า ดอกเบี้ยก็เยอะ คนมาทวงก็น่ากลัว และอีกปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยครับ
นอกระบบครับ
ไม่เห็นด้วยครับ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ครับ
อย่างเช่นอะไรครับ
อย่างเช่นเราอาจจะหางานพิเศษทำหรืออะไรทำนองนี้
แล้วถ้าไม่คิดว่าถ้าเกิดว่ามันจำเป็นเราต้องกู้เขาเหรอครับถ้าเกิดว่ามันจำเป็นจริงๆหาทางออกด้วยวิธีอะไรครับ
ก็ หางานพิเศษทำครับ
ก็ยังไงก็ยืนยันจะหางานพิเศษทำใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการกู้หนี้นอกระบบครับ
ไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่าคือ
เหตุผล อ่าครับ
ดอกเบี้ยมันเยอะอะแล้วก็มันน่ากลัวเวลามาทวงอย่างนี้ แต่มัน จริงๆมันก็มีแนวทางอื่นอะไปหาทำอย่างอื่นดีกว่าแทนที่จะไปกู้นอกระบบในระบบก็มีก็ยังโอเคกว่า
ก็ หนี้ในระบบส่วนมากมันก็ต้องใช้หลักประกันหลายอย่างนะครับ
เรามันก็เป็นการป้องกันความเสี่ยงของเราไงครับก็น่าจะโอเคกว่า
อ๋อแล้วอีกคนล่ะครับ
สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร แต่ว่าถ้าเห็นด้วยก็คือ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเปิดเทอมแบบบางครอบครัวก็อาจจะ หมุนเงินไม่ทันก็แบบ ก็ต้องจำเป็นนะครับ
แล้ว
สำหรับการไม่เห็นด้วยก็ผมคิดว่าก็มีดอกเบี้ยมันก็สูงเกินไป
ข้อเสีย
แล้วก็บางครั้งการทวงหนี้ก็โหดเหมือนอย่างข่าวนะครับ ก็ทำให้ แบบไม่ค่อยกล้าที่จะกู้สักเท่าไหร่นะครับ
แล้วถ้าคุณเลือกได้คุณจะกู้หรือไม่กู้ครับทั้งสองคน
สำหรับ
ไม่กู้ครับ
ตัว ผมเองก็ไม่เหมือนกันครับ ก็กลัวการทวงหนี้โหดครับ
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
ครับ ผมคิดว่าผมเห็นด้วยครับเพราะว่าไอ้เงินนอกระบบนะครับเรา เวลาที่เราเดือดร้อนจริงๆอะครับเราสามารถใช้เงินในส่วนเนี้ยครับมาโปะก่อนได้ครับแต่เราก็ต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็วินัยทางการเงินค่อนข้างสูงครับถ้าเราจะใช้เงินนอกระบบอะครับ ประมาณเนี้ยครับ
แต่ว่าด้วยเรื่องของการทวงหนี้เขาก็ได้ยินเรื่อง พวกนี้มาบ่อยว่าคุณคิดเห็นยังไงบ้างกับการทวงหนี้นอกระบบครับ
อ๋อครับ ก็ถ้าเราจ่ายให้เขาครับเขาก็คงไม่มาทวงเราแบบโหดแบบนั้นนะครับคือถ้าเรามีวินัยทางการเงินผ่อนให้เขาทุกงวดนะครับแล้วก็ผ่อนส่งให้เขาตลอดนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการทวงหนี้โหดครับ
การเผาตัวเองของนางสังเวียนรักษาเพชรที่ศูนย์บริการประชาชนชั่วคราวทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม เป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงปัญหาหนี้นอกระบบที่เป็นปัญหาสำคัญปัญหาหนึ่งของประเทศ อาการนางสังเวียนขนาดนี้มีแผลไฟไหม้ถึง40%บริเวณหน้าอกแผลมีความลึกที่ระดับ 3 แผ่นหลังมีความลึกที่ระดับ 2 ซึ่งขณะนี้แพทย์ยังต้องให้ยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันการติดเชื้อ แต่โดยรวมแล้วนางสังเวียนมีอาการที่ดีขึ้น นายธงชัยรักษาเพชรสามีของนางสังเวียนเล่าถึงสาเหตุว่าครอบครัวของเขาเช่าที่นาจากนายทุนเกือบ100 ไร่และได้กู้เงินอีก 400,000 บาท นอกจากนี้ยังได้ชักชวนคนรู้จักมากู้เงินจากนายทุนคนเดียวกันอีกกว่า 20 คน แต่ผลปรากฏว่าลูกหนี้หลายรายไม่ยอมจ่ายเงินนายทุนจึงทวงถามมาที่นางสังเวียนและให้นางสังเวียนเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งหลังจากการไกล่เกลี่ยได้มีการตกลงและเซ็นชื่อในเอกสารระบุยอดหนี้จำนวน 1,500,000 บาท
มันไม่จบสักทีเถ้าแก่เขาก็บีบอยู่เรื่อย
อืม
อย่างงู้นอย่างนี้เรื่อย
เขามาทวงหนี้
มาทวงที่เขา จะเอา เขามีหนังสือมาทวงนะอิโนติกมา
มาทวงหนี้แบบไหน
เขาจะเอาทีเดียวเลย1.5 ล้าน
หลังจากเกิดเหตุการณ์มีข้อมูลปรากฏในสื่อออนไลน์จากบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นหลานของเจ้าหนี้นางสังเวียนชี้แจงเหตุผลที่ให้ยืมเงินถึงหลักล้านบาทว่าเป็นเพราะนางสังเวียนเป็นลูกจ้างเก่าแก่ของครอบครัวและการทวงถามเรื่องหนี้ก็ไม่เคยมีการข่มขู่แต่อย่างใด
การมณฑลทหารบกที่
และล่าสุดเจ้าหนี้ได้ยินยอมยกหนี้ทั้งหมดให้กับนางสังเวียนแล้วโดยร่างเป็นเอกสารพร้อมเซ็นชื่อซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการทั้งตำรวจและทหารลงชื่อร่วมเป็นพยาน
13 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีและผู้กำกับการสภ. โคกสำโรงนะคะก็ ลงชื่อมาเป็นพยานทั้งหมดนะคะ
ปัจจุบันหนี้สินภาคครัวเรือนของไทยสูงถึง 9,800,000 ล้านล้านบาท คิดเป็น82%ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ซึ่งศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยผลสำรวจการก่อหนี้ของกลุ่มตัวอย่างว่ามีการขยับเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะหนี้นอกระบบที่เพิ่มขึ้นจากเดือนกรกฎาคม37%มาอยู่ที่44%ขณะที่หนี้สินเฉลี่ยต่อครัวเรือนก็เพิ่มขึ้นเช่นกันจากครัวเรือนละ 219,000 บาทมาอยู่ที่ครัวเรือนละ 220,000 บาท นายประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าปัญหาหนี้นอกระบบเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนและมาจากหลายสาเหตุที่แตกต่างกันของผู้กู้ซึ่งการแก้ปัญหานี้จำเป็นต้องออกนโยบายที่เชื่อมโยงหลายมิติและต้องสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งทุนรวมถึงส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักการออมเนื่องจากการนำเงินในระบบไปแก้ปัญหาหนี้นอกระบบไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืน
สิ่งที่ควรทำก็คือพยายาม ขยายศักยภาพของในระบบออกไปให้ได้มาก แล้วก็ สร้างโอกาส ในการทำมาหากินหารายได้ และเมื่อได้รายได้แล้วก็ให้รู้จักแบ่งปันการใช้จ่าย อย่าก่อหนี้ มากจนเกินไป อันนี้มันต้องทำกันเป็นหลาย หลายด้านประกอบกัน ไปทำเฉพาะตรงปลายเหตุอย่างเดียวไม่ได้
ปัญหาหนี้นอกระบบเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งหลายฝ่ายให้ความสนใจ โดยขณะนี้กระทรวงการคลังซึ่งเป็นหน่วยงานหลักได้ร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยทำการศึกษาและวางแนวทางแก้ปัญหาหนี้สินภาคประชาชน เพื่อหาแนวทางและวิธีการที่จะสามารถดำเนินการได้อย่างยั่งยืน